ใต้แป้น Story วันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องการยิงระยะกลางนะครับ ต้องบอกว่าระยะกลางเนี่ยก่อนหน้านี้ใครหลายคนคิดว่ามันตายไปเรียบร้อยแล้ว ยุคสมัยของ เอ็น บี เอ มันเป็นยุคของ สาม แต้ม ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ยุคเคอรี่ สาม แต้มก็ครองโลก เราคิดแบบนั้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทางตัวเลข การยิง สาม คะแนน และมันคุ้มกว่าการยิง สอง คะแนน ทำให้โลกบาสเนี่ยมันเปลี่ยนไปยิง สาม แต้มกันเยอะ รวมถึงเทรนด์บาสถ้าใครสำเร็จเขาก็จะก๊อปก๊อปกันไป เทรนด์บาสสมัยใหม่จะเป็น สี่ นอก จะเป็น ห้า นอก จะเป็น small ball เป็นหลัก เปิดพื้นที่ว่างใช้การยิงวงนอก แล้วเดี๋ยวนี้ผู้เล่นยุคใหม่ทักษะดีฝีมือดี การยิง สาม แต้มไม่ใช่เรื่องยากของพวกเขา ทำให้ เอ็น บี เอ ในยุคปัจจุบันเนี่ยการยิง สาม แต้มอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหก ครั้งต่อเกม เรียกว่าฤดูกาลนี้แต่ละทีมเนี่ยยิงเกือบ สี่สิบ ครั้ง มากที่สุดในประวัติการ จะเห็นได้ว่าการโดดเด่นการทำสามแต้มที่เยอะในแต่ละทีม จนภาพจำของคนดูเนี่ยมันจำไปแล้วว่า เอ็น บี เอ เนี่ยมันเป็นเกมของ สาม คะแนน ไม่ใช่เกมระยะกลาง แต่ว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนอะในรอบเพย์ออฟดาวเด่นหลายคนยิงระยะกลาง ยกตัวอย่างที่ดีที่สุดเนี่ยนั่นคือเชกิลเจสเลซันเดอร์ เชกลายเป็นจอมยิงระยะกลางที่สามารถพา โอ เค ซี เป็นแชมป์ได้ และก็ประสบความสำเร็จกับการยิงระยะกลางนะครับ ต้องบอกว่ามันต้องย้อนความไปนิดนึง ระยะกลางเนี่ยมันเคยตายไปหรือเปล่า Stevenash กับ lebronjames เนี่ยเขาคุยกันในพอดแคสต์นะ เขาบอกว่าอยากให้ย้อนไปดูบาสสมัยก่อนก่อน มันมีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ ในยุค เก้าสิบ เนี่ยทุกทีมต้องใช้เซนเตอร์กับ power forward ตัวใหญ่ สอง คน แล้วอยู่ในใต้แป้น มันจะเป็นเกมที่หนักกันที่ใต้แป้น และผู้เล่นวงนอกเนี่ยล้อมอยู่ข้างนอก พอบอลดีดจากใน เข้าในให้เซนเตอร์ เซนเตอร์ดีดออกนอก ตัววงนอกได้ยิงระยะกลาง รูปแบบเกมมันจะเป็นประมาณนี้ สมัยก่อนยังไม่มีเทรนด์การยิง สาม แต้มแบบสมัยนี้ เกมมันเลยอยู่ที่ สอง คะแนน วงในกับระยะกลางเป็นหลัก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเทรนด์บาสมันก็เปลี่ยน พอมาเป็น สี่ นอก มาเป็น five out คราวนี้เล่นวงนอกกันเต็มๆ จะเห็นได้ว่าไอ้พวก forward ที่ยิงระยะกลางเก่งๆเนี่ย สมัยก่อนเราก็จะมีดันแค่นเนอะยิงระยะกลาง มาโลนระยะกลาง เดิร์กระยะกลาง ผู้เล่นแบบนี้มันก็เริ่มเลือนหายไป กลายเป็นเกมที่เล่นวงนอกกันเป็นหลัก ยิงสามแต้มจากวงนอกเป็นหลัก แต่ว่า แนทได้บอกว่าสำหรับมุมมองเขาเนี่ยเขามองว่าระยะกลางเนี่ยไม่เคยหายไปไหนเลย ยังอยู่ในเกมบาสนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้สังเกตเท่านั้นเอง เพราะพอเล่น small ball เนี่ยเปิดพื้นที่ว่างเยอะๆ เหล่าผู้เล่น role player เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้นิยมมากๆ เราจะมีมือ ที แอนด์ ดี ปักอยู่ที่corner สองฝั่ง เพื่อเปิดพื้นที่ว่างให้เพื่อนเล่น เหล่าผู้เล่นที่เป็น role player เนี่ยก็ต้องทำหน้าที่คอยยิง สาม แต้มแล้วก็เล่นเกมรับ เทรนบาสจากผู้เล่นตัวที่มันเป็น role player เนี่ยมันก็เปลี่ยนด้วยเช่นกัน มันเลยทำให้สถิติภาพรวมเนี่ยมันปรับไป แต่สำหรับสตีฟแนชเนี่ยเขามองว่าการยิงระยะกลางเนี่ยมันไม่เคยเลือนหายไปไหนเลย ยิ่งผู้เล่นซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะต้องยิงระยะกลางให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นคนที่ยิงระยะกลางดีๆนะเป็นเชกิลเจเลซันเดอร์ในปีนี้เราก็เห็นแล้วว่าเขายิงประมาณ ห้าสิบ เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำแล้วก็ประสิทธิภาพระยะกลางเนี่ยดีสุดๆคนหนึ่งเลย เควินดูแรนต์หลอกวงนอกเข้าวงใน step footwork ระยะกลางสวยงามและเนียนกริบ เขามองว่าเควินดูแรนต์เนี่ยก็เป็นคนที่ยิง สอง คะแนนได้ดีมากๆ เดวินบูเกอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นจอม stop ระยะกลางที่ไว้วางใจได้ รวมถึงเขาอยากให้วิเคราะห์ไปที่เจมส์ฮาร์เดน คุณจำเจมส์ฮาร์เดนร่างทองได้ไหม ตอนที่อยู่ล็อกเก็ตเขายังร่างกายดีอยู่ เขาจะ step back เตะยิง สาม แต้ม ข้ามกินฟาวงในทำแต้มวงใน แต่เขาบอกว่าลองไปดูปัจจุบัน เจมส์ฮาร์เดนยิงระยะกลางมากขึ้น จากยิง สาม แต้ม step back เขาเลือกจะล่อหลอกคู่ต่อสู้ แล้วดึงจังหวะยิงระยะกลางแทน ซึ่งเจมส์ฮาร์เดนทำอยู่ในประสิทธิภาพที่สูงมาก เลบรอนได้บอกว่าคนที่จะเป็นคน run เกมเนี่ย คนที่เป็นคนแบกทีมเนี่ย ถ้ายิง สาม แต้มกับเข้าวงในเลย มันไม่เพียงพอ มันต้องเล่นได้ทุกมิติ ระยะกลางก็ทำได้ เขายกตัวอย่างเช่นอย่างเชอย่างเงี้ยสามแต้มก็ยิงได้ ลากตัวประกบมา ระยะกลางก็ทำได้ เจาะหาห่วงก็ทำได้ หรือจะเป็นยานิส ยานิสเนี่ยเป็นคนที่ทะลวงในดี แต่หลายครั้งคนตรงข้ามเนี่ยก็รู้ว่ายานิสจะเข้าหาห่วง พวกเขาก็จะต้องบีบให้ยานิสไม่เข้าห่วง วิธีการของยานิสที่จะแก้เนี่ยก็คือดึงจังหวะแล้วก็หมุนยิงระยะกลาง จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นตัว top top คนที่เป็นตัวแบกทีมเนี่ย บันสัน เชยานิส ตัวเขาเคดีบูเกอร์ ทุกคนที่เป็นคนสร้างเกมเนี่ยจะต้องเล่นได้ทุกระยะของสนาม ระยะกลางก็ได้ ใต้แป้นก็ได้ สามแต้มก็ได้ lebronjames ได้บอกอีกว่าระยะกลางเนี่ยมันเป็น จุดยุทธศาสตร์เลยสำหรับเขาใน เอ็น บี เอ เนี่ยสมมุติเราป้องกันใครสักคนหนึ่งอย่างแรกเลยเอ้าถ้ามันเป็นซูเปอร์สตาร์เราไม่ให้เขายิงสามแต้มแล้วเราบีบบังคับให้เขาใต้แป้นพอเข้าใต้แป้นมาเรามีเพื่อนที่สอดซ้อนอยู่ใต้แป้นเรารู้แล้วว่าเราจัดการหมอนี่ได้ชัวร์แต่ถ้าเป็นผู้เล่นระดับ top top เนี่ยเขามักจะโยกซ้ายดึงขวาชะลอแล้วก็ยิงระยะกลางใส่หน้าคุณไม่ว่าจะเป็น Lukadoncic หรือเควินดูแลนต์พวกนี้ยิงระยะกลางตามสัญชาตญาณเมื่อคุณป้องกันใครคนหนึ่งอย่างดีที่สุดแล้วทำให้มันเล่นยากที่สุดแล้วแล้วมันยังหาระยะและยิงระยะกลางได้เนี่ยแล้วมันทำแบบนี้หนึ่งเพสองเพสามเพสี่เพมันทำลายความมั่นใจคนเล่นเกมรับไปเรื่อยๆคนเล่นเกมรับอยากจะขยี้เหล่าสตาร์แต่พวกเขาเอาตัวรอดไปยิงระยะกลางได้เขาบอกว่าอย่างผู้เล่นแบบเจเรนบานสันเควินดูแลนต์เนี่ยฝึกเรื่องพวกนี้มาเป็นหมื่นๆชั่วโมงจะเห็นได้ว่าเขาข้ามบอลลงบอลหนักปึ้ง step เดียวขึ้นชูตโป๊ะแล้วมันก็ลงเขาบอกว่าผู้เล่นแบบนี้มันป้องกันยากมากแล้วมันแทบจะป้องกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำรวมถึงตัวเขาด้วยถ้าเขาบอกว่า เอ็น บี เอ เนี่ยสถิติเราดูได้แต่ถ้าในช่วงที่มันแต้มมันเบียดเบียดกันเนี่ยแล้วต้องวัดกันในสองนาทีสามนาทีสี่นาทีท้ายเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกว่าคุณจะยิงสามแต้มหรือเข้าไป layup เขาสนใจแค่ว่าคุณทำยังไงก็ได้ให้บอลมันลงซึ่งการยิงระยะกลางเนี่ยมันเป็นระยะที่เปิดว่างอยู่เดี๋ยวนี้คนมาบีบสามแต้มแล้วก็ไม่เข้าห่วงตรงนี้ระยะกลางมันมีช่องว่างให้คุณจัดการอยู่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นระดับ top top เนี่ยคุณจะต้องมีอาวุธระยะกลางติดตัวจริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในเพย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ยเกมรับแน่นๆเหนียวๆแล้วทุกคนเนี่ยก็หันมาเล่นระยะกลางที่ชัวร์ๆกันมันก็เป็นการเปิดมิติจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าระยะกลางเนี่ยมันไม่เคยหายไปไหนเลยถ้าคุณเป็นผู้เล่นระดับสตาร์จริงๆเป็นผู้เล่นที่แบกทีมจริงๆการยิงระยะกลางยังเป็นอาวุธที่ต้องมีติดตัวแล้วก็เชื่อว่าการที่เชกิลเจเลซันเดอร์ยิงระยะกลางได้มีประสิทธิภาพมากๆจะทำให้หลายคนกลับมาสนใจระยะกลางแล้วยิงให้มันชัวร์มันจะเพิ่มคุณภาพของทีม เอ็น บี เอ ตอนนี้เขายิงสามแต้มได้แต้มลูกโทษแล้วก็เข้าไป layup แต้มจะเป็นแบบนี้เป็นหลักโดยส่วนมากแต่ประสิทธิภาพของผู้เล่นเนี่ยไม่สูงมากนักเชื่อเหลือเกินว่าจะมีบางคนปรับมาเล่นระยะกลางแล้วโอกาสได้แต้มจะเพิ่มขึ้นมาดูกันว่าเพย์ออฟปีนี้ที่ระยะกลางฟื้นกลับมาแล้วโดยเชโดยบันสันโดยเคดีมาดูกันว่าอนาคตต่อไปคนจะหันมาเล่นระยะกลางมากขึ้นไหมเพราะระยะกลางเป็นระยะที่มีประสิทธิภาพและซูเปอร์สตาร์ต้องมีมันติดตัวไว้นะครับ